เรามาดูตัวอย่างของการใช้ Critical Task นะครับ เบื้องต้นก็ เปิดไฟล์ Microsoft Project นะครับ งานใดงานหนึ่งขึ้นมาก็ได้ครับ mybuilt channel สวัสดีครับ คลิปวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Critical Task ใน MS Project นะครับ Critical Task คืออะไร Critical Task เนี่ยหรืองานวิกฤต ใน MS Project หมายถึง งานที่มีความสำคัญสูงสุดต่อระยะเวลาโดยรวมของโครงการก่อสร้าง หากงานวิกฤตล่าช้า จะทำให้โครงการทั้งหมดล่าช้าตามไปด้วย งานเหล่านี้มักจะไม่มี การเผื่อเวลา ไม่มีระยะของการเผื่อหรือ float time ซึ่งหมายความว่า ไม่มีความยืดหยุ่นในกำหนดการก่อสร้างสำหรับโครงการนี้ สำหรับ ไอเทมของงาน เหล่านี้ ประโยชน์ของ Critical Task นะที่จะใช้ในการวางแผนงานก่อสร้างก็มีหลายประการนะครับ อันดับแรกคือ การจัดลำดับความสำคัญของงาน จะทำให้เราทุ่มเททรัพยากรและก็สนใจไปกับงานวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ ให้ความสนใจเป็นลำดับแรกครับเพื่อให้แน่ใจว่างานเหล่านี้จะทันการ อันดับถัดมานะครับก็คือสามารถ จัดการความเสี่ยง นะครับเราสามารถระบุกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง นะที่จะทำให้เกิดความล่าช้า แล้วก็วางแผนรับมือล่วงหน้าได้ เช่นจัดสรรทรัพยากร เข้าไปเสริม หรือปรับเปลี่ยน แผนงานก่อสร้าง คำว่าจัดสรรหรือว่าจัดหาทรัพยากรเข้าไปก็คือการเพิ่มแรงงานเลยครับเพิ่มแรงงานเพิ่มคนเพิ่มของเพิ่มเงิน ประมาณนี้แหละ แล้วก็ปรับระยะเวลาการก่อสร้างนะครับให้มันสั้นขึ้นนะครับเพื่อให้เสร็จตามกำหนดเวลา ประโยชน์ลำดับที่3คือ การควบคุมระยะเวลาในโครงการ จะทำให้เราสามารถติดตามความคืบหน้าของ งานวิกฤตได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็ดำเนินการแก้ไขให้ทันท่วงทีนะครับเมื่อเกิดความล่าช้านะครับ ประโยชน์ของ Critical Task ลำดับที่ 4 ก็คือจะทำให้เราสามารถ สื่อสาร กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเราสามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับให้ข้อมูลที่สำคัญที่สุด กับ partner หรือผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับ เรามาดูตัวอย่างของการใช้ Critical Task นะครับ เบื้องต้นก็ เปิดไฟล์ Microsoft Project นะครับ งานใดงานหนึ่งขึ้นมาก็ได้ครับ เมื่อสักครู่ผมก็ได้อธิบายความหมายของคำว่า Critical Task ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าปุ่ม Critical Task อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือแถบ บนสุดนะครับ ก็จะมี คำศัพท์ต่างๆ เป็นตัวประกอบย่อยนะครับ แต่ทีนี้คือถ้าเราต้องการไปที่ Critical Task ให้เลื่อนเคอร์เซอร์มาข้างบนครับ มาที่กดที่คำว่า Gantt Chart Format นะครับ Gantt Chart Format นะครับ แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมครับที่ผมชี้อยู่ นี่คือ Critical Task นะครับ ผมจะคลิกให้ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ จะเห็นเส้นสีแดง นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ Critical Task ก็คือสายงานวิกฤต นะครับ งานที่จะทำให้เกิดความล่าช้า ถ้าเราไม่ควบคุมการก่อสร้างอย่างใกล้ชิดนะครับ ทีนี้คือเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วว่า Critical Task ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยที่เราจะต้องเกาะติด ปกติก็จะต้องอัปเดตความก้าวหน้าประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรา มา คลิก Critical Task นี่ครับ มันเกิดขึ้นสีแดง วิธีแก้ปัญหาอย่างที่บอกไปหนึ่งเพิ่มแรงงานนะครับ จัดเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาเสริมนะครับ เพิ่มเวลาในการทำงาน ประมาณนี้แหละครับ มันก็จะทำให้ งานเสร็จตามกำหนดนะครับ แต่ถ้าหากในระหว่างที่เราก่อสร้างแบบนี้ ซึ่งยังไม่ถึงเวลาการก่อสร้างจริงๆ วิธีแก้ปัญหานะครับ ที่จะให้เส้น Critical Task เป็นเส้นสีฟ้าเนี่ย เรามาดูลำดับที่ 7 เนี่ย งานติดงาน เฟอร์นิเจอร์ งานเขาเรียกว่างานผลิตนะครับ ใช้เวลา 40 วัน ถ้าเราลดเวลาผลิตเหลือ 30 วันสิผมจะ คลิก 30 วัน เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ทีนี้งานเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ติดตั้งหน้างาน 52 วันผมติดตั้ง 40 วันดูสิ มันช่วยได้ไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเรา เพิ่มแรงงานเข้าไปนะครับ แล้วก็ลดเวลาการก่อสร้าง มันจะทำให้ เราสามารถควบคุมความก้าวหน้าของงาน แล้วก็สามารถเสร็จตามกำหนดเวลาได้นะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่สำคัญของ Critical Task นะครับ ที่เวลาเราวางแผน เวลาเรามาอัปเดตงาน จะทำให้เรารู้เลยว่า งานส่วนเนี้ย ไอเทม ติดตั้งหน้างานเนี่ย คุณใช้เวลาติดตั้งนานไป เพราะฉะนั้นลดเวลาการทำงานซะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับความหมายของ Critical Task นะครับ หากชอบก็กดไลค์ หากสนใจก็กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ